ตอนที่228คงมิใช่เจ้าสำนักดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนหรอกกระมัง หลายวันผ่านไปราวกับพริบตา ทุกวันนอกจากเย่ฉางชิงจะบำเพ็ญเพียรแล้วก็จะชี้แนะการดีดเพลงฮั่วฟานให้กับฐานไถชิงเสวีย แต่หลังจากการบำเพ็ญเพียรตลอดหลายวันมานี้เย่ฉางชิงกลับมีเรื่องกลัดกลุ้มใหม่เข้ามาอีก นั่นก็คือพลังภายในจุดตันเถียนของเขากลับหมุนวนราวพายุและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสีของพลังจากเดิมที่เป็นสีขาวเทาก็เปลี่ยนไปเป็นสีม่วงทอง อีกทั้งรอบๆพลังที่หมุนวนนั้นก็ปรากฏแสงสีเทาขึ้นมาดูแล้วช่างแปลกประหลาดยิ่งนัก แต่จวบจนถึงบัดนี้เขาก็ยังเป็นเพียงน้องใหม่ในวิธีบำเพ็ญเพียรแม้กระทั่งระดับตบารมีของผู้บำเพ็ญเพียรก็ยังมิเคยได้ยินมาก่อน เช่นนั้นเขาจึงอยากรู้เป็นอย่างมากว่าเวลานี้ตนเองนั้นมีตบารมีระดับใดกันแน่ ทว่าอย่างหนึ่งก็คือเขารู้ว่าตัวเองนั้นถูกทุกคนเข้าใจผิดว่าเป็นท่านเทพที่ลงมาเยือนโลกมนุษย์ท่านนั้นไปเสียแล้ว หากเขาไปถามพวกยอดผู้ฝีมือในการบำเพ็ญเพียรอย่างเหอฉางเสวียนซือถูเจิ้นผิงพวกนั้นเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานในการบำเพ็ญเพียรก็เท่ากับว่าเขาเปิดเผยความจริงให้ทุกคนได้รู้น่าสิ และหลังจากเปิดเผยความจริงออกไปนี้ต้องพูดถึงว่ายอดผู้ฝีมือเหล่านี้จะเชื่อหรือไม่ แต่หากพวกเขาเชื่อจริงก็เท่ากับเป็นการยืนยันว่าตัวเขานั้นมิมีความเข้าใจเรื่องการบำเพ็ญเพียรเลย เช่นนั้นแล้วการที่เขาปกปิดตัวตนที่แท้จริงมานานถึงเพียงนี้ยอดฝีมือเหล่านี้จะมิโมโหจนสับเขาเป็นชิ้นๆหรือ ปัญหานี้เย่ฉางชิงเอาแต่ครุ่นคิดไปมาอยู่หลายตลบสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปมาอย่างหนึ่ง หากมิแสดงละครต่อไปก็จะต้องถูกยอดฝีมือเหล่านี้สังหารตั้งแต่เพิ่งเริ่มเส้นทางในการบำเพ็ญเพียร วันนี้หลังจากที่เย่ฉางชิงบำเพ็ญเพียรเสร็จแล้วนิมิตที่ปกคลุมเมืองเสี่ยวฉือก็มาลายหายไป ทว่าในตอนนี้เย่ฉางชิงกลับได้ยินเสียงพิณดังมาเป็นระลอก ตึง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  เพลงฮั่วฟาน หลังจากได้รับการชี้แนะอย่างตั้งใจจากเย่ฉางชิงในช่วงที่ผ่านมา ในที่สุดฐานไถชิงเสวียก็สามารถฝืนดีดเพลงฮั่วฟานจนจบได้แล้ว อีกทั้งฟังจากเสียงพิณในวันนี้แล้วฐานไถชิงเสวียยังสามารถดีดเพลงฮั่วฟานได้ลื่นไหลขึ้นอย่างมาก ในที่สุดก็ทำได้แล้วสินะ หลังจากเงียบอยู่ครู่หนึ่งเย่ฉางชิงก็เอ่ยวิจารณ์พร้อมกับยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน มินานเมื่อเย่ฉางชิงเดินออกมาจากภายในห้อง ก็เห็นฐานไถชิงเสวียที่สวมอาภรณ์สีขาวนั่งดีดพิณอยู่ใต้ต้นหลิวใบหน้าแฝงเอาไว้ด้วยรอยยิ้มยินดีกำลังมองมาทางเย่ฉางชิงอยู่พอดี ท่านเย่ในที่สุดชิงเซวีก็สามารถดีดเพลงฮั่วฟานได้แล้วเจ้ากะ ฐานไถชิงเสวียเอ่ยกับเย่ฉางชิงด้วยดวงตาเป็นประกายและท่าทางมีความสุขเป็นอย่างมาก เย่ฉางชิงพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มพลางเอ่ยอย่างอ่อนโยนว่าปัญหาใหญ่ๆแทบจะมิมีแล้วแต่ว่ายังต้องหมั่นฝึกซ้อมอยู่ ท่านเย่ในเมื่อตอนนี้ข้าสามารถดีดเพลงฮั่วฟานได้แล้วเช่นนั้นคงถึงเวลาที่ต้องกลับไปแล้วเจ้าค่ะ ฐานไถชิงเสวียยิ้มออกมาก่อนจะลุกขึ้นโค้งคำนับให้แก่เย่ฉางชิงช่วงที่ผ่านมาชิงเสวียรบกวนมามากหวังว่าท่านเย่จะอภัยให้ด้วยนะเจ้าคะ เดิมฐานไถชิงเสวียยังมีคำขอบคุณที่ต้องการจะเอ่ยอีก ทว่านางกลับรู้สึกว่ามิมีความจำเป็นที่จะต้องกล่าวเช่นนั้นแล้ว ยอดบุรุษเช่นผู้อาวุโสเย่ต่อให้นางจะขยันมากขึ้นและทุ่มเททั้งชีวิตสุดท้ายก็ทำได้เพียงแค่เฝ้าหวังเท่านั้น อีกทั้งการที่ผู้อาวุโสเย่ขยันบำเพ็ญเพียรในช่วงนี้ปราณวิญญาณฟ้าดินรอบเมืองเสี่ยวฉือจึงถูกดูดไปจนเกือบหมดทำให้หลายวันมานี้นางมิสามารถที่จะบำเพ็ญเพียรได้ตามปกติ ขณะเดียวกันการที่นางสามารถฝืนดีดเพลงฮั่วฟานได้ย่อมหมายความว่านางได้เกิดการบรรลุวิถีดนตรีอย่างใหญ่หลวง ขั้นต่อไปนางต้องรีบเข้าฌานบำเพ็ญเพียรต่อ เช่นนั้นนางจำต้องไปแล้ว เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งไปเล็กน้อย จะไปแล้วงั้นหรือ แต่ก็ถูกต้องแล้ว นับตั้งแต่กลับจากเมืองหลวงเพียงพริบตาเวลาก็ผ่านไปนับเดือนแล้วสินะ หลังจากนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งเย่ฉางชิงก็เอ่ยถามฐานไถชิงเสวียด้วยรอยยิ้มว่าแม่นางชิงเสวียเตรียมตัวจะไปเมื่อใดงั้นหรือ ฐานไถชิงเสวียเอ่ยอย่างระมัดระวังว่าเรียนท่านเย่ชิงเสวียตัดสินใจว่าจะไปวันนี้เจ้าค่ะ จะไปวันนี้เลยหรือ เย่ฉางชิงเลิกคิ้วขึ้นน้อยๆพลางเอ่ยอย่างครุ่นคิดว่าแม่นางชิงเสวียเอาเช่นนี้ก็แล้วกัน ท่านก็อยู่ที่นี่มาพักใหญ่แล้วข้ายังมิได้เลี้ยงต้อนรับเจ้าเลยเจ้ารอสักครู่ข้าจะไปร้านสุราซื้ออาหารกลับมาสองสามอย่างกินเสร็จแล้วเจ้าก้อยไปก็แล้วกัน ฐานไถชิงเสวียลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าลง ผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยาม หลังจากกินอาหารและดื่มสุราจนอิ่มหนำสำราญแล้วเย่ฉางชิงก็ได้มอบตำราเพลงให้นางอีกหนึ่งเล่ม จากนั้นจึงได้ส่งฐานไถชิงเสวียออกจากเมืองเสี่ยวฉือไป หลังจากส่งฐานไถชิงเสวียเสร็จแล้ว เนื่องจากมิมีความกังวลใดๆอีกเย่ฉางชิงก็ได้เริ่มบำเพ็ญเพียรอย่างมิกินมินอนอีกครั้ง เพียงพริบตาก็ผ่านไปอีกหลายวัน วันนี้ในขณะที่เย่ฉางชิงกำลังกังวลจนถึงขั้นหดหู่ใจเพราะปัญหาในการบำเพ็ญเพียรจนจำต้องใช้การวาดภาพเพื่อสงบสติอารมณ์อยู่นั้น ด้านนอกลานบ้านก็มีเสียงอันคุ้นเคยเสียงหนึ่งดังขึ้น มิทราบว่าท่านเย่อยู่หรือไม่ขอรับ เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็วางพู่กันโบราณในมือลงจากนั้นก็เดินตรงไปเปิดประตู ท่านเหอท่านมาได้เยี่ยงไรกัน หลังจากจำได้ว่าเป็นผู้ใดแม้เย่ฉางชิงจะยังคงยิ้มออกมาอย่างสุภาพอ่อนโยนเหมือนเช่นเคยทว่าภายในกลับอดมิได้ที่จะรู้สึกร้อนรนขึ้นมา เยี่ยงไรเสียอีกฝ่ายก็เป็นยอดฝีมือในการบำเพ็ญเพียรแม้บัดนี้เขาจะสามารถบำเพ็ญเพียรได้แล้วแต่ก็ยังคงเป็นเพียงผู้ที่อ่อนด้วยคนหนึ่งเท่านั้น ท่านเย่ข้ามิได้มารบกวนท่านใช่หรือไม่ นักพรตฉางเสวียนคารวะเย่ฉางชิงอย่างนอบน้อมก่อนจะเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม เย่ฉางชิงผงะไปเล็กน้อยจากนั้นจึงโบกมือให้ ท่านเหอเชิญเข้ามาคุยกันข้างในดีกว่า เย่ฉางชิงเอ่ยเชื้อเชิญด้วยรอยยิ้ม แม้อีกฝ่ายจะเป็นยอดฝีมือในการบำเพ็ญเพียรแต่ฐานะของเขาในตอนนี้คือท่านเทพฉางชิงที่ลงมายังโลกมนุษย์ ย่อมมิสามารถนำทั้งสองคนมาเทียบเคียงกันได้ เช่นนั้นเขามิสามารถแสดงความกระตือรือร้นและหวาดระแวงมากเกินไปได้ จากนั้นเย่ฉางชิงก็ได้พานักพรตฉางเสวียนเข้ามายังห้องพักของเขา ทว่าในวินาทีที่นักพรตฉางเสวียนก้าวเข้าไปในห้องที่ตกแต่งเอาไว้อย่างเรียบง่ายนั้น ร่างทั้งร่างพลันสั่นสะท้านขึ้นมาดวงตาเบิกโพลงด้วยท่าทางตื่นตระหนกอย่างสุดขีด เมื่อพบว่าบนผนังห้องมีภาพอักษรพู่กันจีนที่มีพลังมหาศาลและความหมายที่ลึกซึ้งหลากหลายแบบแขวนเอาไว้เต็มไปหมด เมื่อเทียบกับภาพอักษรพู่กันที่เย่ฉางชิงมอบให้คนอื่นๆไปก่อนหน้านี้อักษรพู่กันเหล่านี้เหมือนจะมีระดับและความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าพลังแห่งเต๋าและพลังที่แฝงอยู่ภายในก็บริสุทธิ์กว่าเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ตรงหัวเตียงของเย่ฉางชิงยังมีของหายากอย่างหินหุนหยวนวางกองเอาไว้อีกด้วย นักพรตฉางเสวียนเวลานี้รู้สึกราวกับหลุดเข้าไปสู่แดนแห่งวาสนาอันแท้จริงก็ว่าได้ มิใช่ ที่นี่ก็คือแดนแห่งวาสนาแห่งเดียวในโลกนี้ นี่คือระดับที่แท้จริงของท่านบรรพจารย์เย่นี่เอง ตอนนั้นเอง ท่านเหอด้านนอกอากาศหนาวเข้ามาดื่มชาก่อนเถอะ เย่ฉางชิงที่นั่งอยู่หน้าชุดชงชาเอ่ยเรียกนักพรตฉางเสวียนก่อนจะถามต่อว่าจริงสิท่านมาหาข้ามีธุระอันใดงั้นหรือ หลังจากได้สตินักพรตฉางเสวียนก็ถอนใจออกมาเบาๆพยายามสงบสติอารมณ์ของตัวเองลงแล้วจึงก้าวเข้ามาด้านหน้าเย่ฉางชิงอย่างช้า ฮ่าฮ่า ท่านเย่ นักพรตฉางเสวียนค่อยๆนั่งลงแล้วเหลือบมองไปทางเย่ฉางชิงด้วยท่าทางหวั่นเกรง เย่ฉางชิงเห็นเช่นนั้นก็ยกชาขึ้นจิบอย่างมิรีบร้อนก่อนจะยิ้มออกมาท่านเหอพวกเรามิใช่เพิ่งพบกันเป็นคราแรกมีสิ่งใดท่านก็พูดมาตามตรงได้เลย ท่านเย่ นักพรตฉางเสวียนลดเสียงลงอย่างอดมิได้จากนั้นก็เอ่ยอย่างหวั่นเกรงว่าอีก2 วันดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนจะจัดพิธีแต่งตั้งผู้สืบทอดหญิงข้าอยากเชิญท่านไปร่วมงานที่เขาไท่เสวียนขอรับ เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็ได้แต่กระพริบตาปริบ ฮ่าฮ่า วินาทีต่อมาแม้ใบหน้าของเขาจะมิได้แสดงสีหน้าใดๆออกมามากนักแต่ภายในใจกลับตาลปัตรไปหมดรู้สึกปั่นป่วนราวกับคลื่นในมหาสมุทร ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน พิธีแต่งตั้งผู้สืบทอดหญิง จะเชิญข้าไปเข้าร่วม ใช่จริงๆด้วย ท่านเหอผู้นี้เป็นยอดฝีมือในการบำเพ็ญเพียรอีกทั้งยังมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน แต่ว่าท่านเหอมีฐานะอะไรในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนเล่า คงมิใช่เจ้าสำนักดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนหรอกกระมัง